ผี
เอาล่ะทุกคนจะตามสบายนะครับ
เยี่ยมเลยอุ้ย
นี่แน่ ไม่รู้จักเด็กจากผู้ใหญ่ฟันถังเลี่ยงกูยังไม่จับตะเกียบเลยรอให้ถึงพวกเธอก่อนสิ
แต่ว่าฟันถังเลี่ยงกูก็กำลังกินอยู่นะ
งั้นถึงตาพวกเธอแล้วอ่ะลงมือกินกิน
กินเลย
สอย
กิน
สุด
ละ
เลยกิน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 
ยอดอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
โอ้โห ว้าวพี่ชงติ่มซำฮ่องกงที่พี่ทำอร่อยมากเลยอร่อยกว่าอาหารเจที่อยู่บนเขาบูตึงของเราตั้งเยอะนะพี่
อ๋ออยู่แล้ว พี่ซาน กับข้าวพอใช้ได้ไหม
อร่อยก็คืออร่อย
อืม
เพียงแต่ว่าเขาบูตึงของพวกเราเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิเต๋ากินของมันๆเลี่ยนๆแบบนี้เยอะๆฉันกลัวว่าจะ
โธ่เอ้ยอาจารย์จะกลัวอะไรเล่าถ้าจะกลัวก็ต้องกลัวว่าลูกศิษย์ที่มาจากฮ่องกงจะกินอาหารเจบนเขาบูตึงของพวกเราไม่ได้ ดังนั้นฉันคิดว่าควรจะตามใจพวกเขาบ้างก็ดีนะพี่ชงทำกับข้าวแบบนี้ถูกต้องแล้ว
ถูกปากผีอย่างพวกเธอสิ
งั้นเอาอย่างนี้ เมนูต่อไปก็เอาอาหารเจของเขาบูตึงเป็นหลักก็แล้วกันแล้วก็เพิ่มเนื้อนิดหน่อยคุณว่าดีไหม
ตกลงตามนี้ระหว่างไม่กี่เดือนนี้ต้องรบกวนอาชงแล้วนะ
ไม่รบกวนหรอกครับ
แล้วมันเทศด้วย
เดี๋ยวต่อไปเอาของเล่นมาทำอาหารได้แล้ว
จะว่าไปอาหารก็เตรียมพร้อมแล้ว งั้นตอนนี้ยังมีอะไรที่ต้องเตรียมอีกไหม
ยังต้องถามอีกเหรออาจารย์แน่นอนเราต้องอัปเกรด Wi-Fi ที่เซียวเหยาจีของเราให้เร็วขึ้น อาจารย์ลองคิดดูนะคนฮ่องกงกลางวันก็เล่นเน็ตกลางคืนก็เล่นเน็ตไม่ให้พวกเขาเล่นเน็ตมันจะเป็นยังไงโลกแตกแน่ๆใช่ไหมโตโต้เนอะเนอะ
คิดเผื่อคนอื่นจริงๆเลยนะ
แน่นอนค่ะก็อาจารย์เป็นคนสอนนี่
เด็กโง่อย่างพวกเธอสองคนกลัวจะไม่ได้เล่นเน็ตละสิกลางคืนจะไม่ได้ดูซีรีส์เกาหลี
รู้ทันอีก
ตอนนี้สิ่งสำคัญที่อยู่ตรงหน้าพวกเราก็คือสาขาโรงเรียนศิลปะการต่อสู้แห่งนี้ของเราต้องตั้งชื่อให้เรียบร้อยทุกคนมีข้อเสนอแนะอะไรไหม
ชื่อเมื่อกี้ก็ดีแล้ว
ชื่อเมื่อกี้มันไม่ค่อยดี
ดี
ไม่ดีไม่ดีไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ พูดถึงชื่อก็ต้องตั้งแบบทันสมัยหน่อยสิ ทันสมัยเหรอ
ฮะ
ฉันนึกออกแล้ว
อืม
<laughs>
สถานที่